พอดีนิดอยากจะทราบพัฒนาการออกดอกของมังคุดอะค่ะ เดี๋ยวให้พี่ดำช่วยอธิบายเกี่ยวกับระยะการออกดอกของมังคุดให้ฟังหน่อยนะคะ
ครับมังคุดเนี่ยคือไม่ถึงว่าสัญญาณที่มันจะเริ่มออกดอกเนี่ยสังเกตขั้นแรกเนี่ยก็คือหมายถึงว่าที่ปลายใบเนี่ยมันเริ่มอ้า อันนี้ คือช่วงที่หนึ่ง
ค่ะอันนี้คือปากอ้าถูกไหมคะ
นะพอช่วงที่สอง ใช่แล้วก็จะเป็นปากนกแก้วเล็กแล้วเป็น
โอเค
step ที่สองพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็คือจะเป็นปากนกแก้วใหญ่ก็จะเริ่มพัฒนาการเป็นกลมเล็ก อันนี้ว่ากลมใหญ่
กลมใหญ่ค่ะ
พร้อมที่จะบานแล้ว ก็คือดอกมันจะบานพอบานปั๊บมันจะมีหมวกก็คือมีหมวกแล้วก็มีลูกมันก็คืออันนั้นก็พัฒนาไปแต่ละช่วงประมาณ15วัน20วันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆอายุในเรื่องของการเก็บเกี่ยวก็คือเราก็จะนับตั้งแต่ตรงเนี้ยก็ไปอีกประมาณ4เดือนก็4เดือนก็คือหมายถึงว่าพร้อมที่จะเก็บเกี่ยว
อ๋อ ก็แสดงว่าถ้าอุณหภูมิพร้อม อากาศพอดีได้ก็คือ
ความชื้น ใช่ ฮะ อ้าวใครมา
เป็นไงมั่งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ๊สวัสดีค่ะ
<laughs> อ้าวสวัสดีสวัสดีสวัสดี
โอเค เดี๋ยวหนูแนะนำให้พี่ดำรู้จักนะคะ อันนี้น้องนัท น้องเกดแล้วก็พี่สราวุธจากเขต3จังหวัดระยองอะค่ะ มาช่วย
อ๋อ
สวัสดีค่ะพี่ดำ
ครับ ก็ยินดีที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับมังคุดจะดูอะไรก็เรียนรู้ไปแล้วเดี๋ยวให้พี่นิกก็ดูแล้วกันคิดว่าเป็นเจ้าของสวนเดี๋ยวลุงติดธุระสงสัยตรงไหนก็ถามอีกทีแล้วกันนะ
ได้ค่ะโอเค
โอเคโอเคครับผม
งั้นขอบคุณพี่ดำนะคะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขออนุญาตก่อน
เมื่อวานเป็นไงมั่งแปลงทุเรียน
เหนื่อยนิดหน่อยค่ะพี่นิด
อ๋อ อันนี้ก็คือแปลงพยากรณ์มังคุด เราก็จะทำเหมือนแปลงทุเรียนที่น้องๆได้ไปเรียนรู้มาแล้วเมื่อวาน อันนี้ก็ต้นมังคุดที่เราเลือกไว้ที่จะ คำนวณผลผลิตต่อต้นเนาะซึ่งสูตรในการคำนวณผลผลิตต่อต้นของมังคุดอ่ะก็จะแตกต่างจากทุเรียนที่น้องๆได้ไปเรียนรู้กันมาเมื่อวาน
อืม
สูตรก็จะเริ่มจากการคำนวณพื้นที่ทรงพุ่ม ก็คือคำนวณเหมือนกับทุเรียนเลย สูตรว่าอะไรนะ
3.14คูณระยะเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มกำลังสอง
เส้นผ่าศูนย์กลาง ยกกำลังสองหารด้วย 4ไหนเตรียมเครื่องมือกันเปล่า
หารด้วยสี่ เอามาค่ะนี่
ไหนเอาเครื่องมือโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองวัดกัน
ได้
ค่ะเดี๋ยวหนูวัดให้
ให้ ให้พี่เล็กช่วยโอเค
ถืออันนี้พี่ถือฝั่งนู้น ทำไมเราต้องเลือกต้นนี้เหรอคะ
ที่เราเลือกต้นนี้เพราะว่าเป็นต้นที่เราดูแล้วว่ามีความสมบูรณ์เนาะใบสมบูรณ์ทรงต้นมีความสมบูรณ์พร้อมสำหรับการออกดอกนะ
ค่ะ
เราก็เลยเลือกต้นนี้
แล้วทำไมเราถึงต้องมาวัดในช่วงนี้อะคะ
ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่มังคุด
ช่วง
เริ่มออกดอก เราจะเริ่มประเมินในระยะดอกกลม
ดอกกลม
ใช่ แล้วเราก็จะติดตามประเมินสถานการณ์ไปเรื่อยๆ ทุกๆ10วันจนถึงระยะผลอ่อน
นี้ก็อยู่ที่6เมตร
6 เมตรนะคะ
ประมาณ 6เมตร
3.14 คูณ 6 เมตรกำลังสองหาร 4
เท่ากับ
28.26
28.26 ตารางเมตร แล้วก็คือต่อไปเราก็จะดูความสูงของต้นมังคุด จะวัดจากกิ่งแรกจนถึงปลายยอด ต้องประเมินจาก
สายตา
สายตาละ
ไปถึงปลายยอดก็ประมาณสัก
กี่เมตรคะ
4 เมตร 4 เมตร
โอเค แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งในส่วนของมังคุดพื้นที่ผลผลิตต่อ1ตารางเมตร เราก็จะดูจะนับว่าใน1ตารางเมตรมีกี่ยอด ซึ่งใน1ยอดก็จะมีน้ำหนักประมาณ 0.07 กิโลกรัม พอเรานับยอดได้แล้วในการที่จะเอามาคำนวณก็คือจะใช้แค่40% ของจำนวนยอด ตรงนี้ได้8ค่ะ
หนูได้
สังเกตได้กี่ยอด
35ค่ะ คิดประมาณ11ค่ะ
ตรงนี้ได้ประมาณ15ยอดนะครับ
รวมแล้ว
ได้69 16 ยอด
ทีนี้เราใช้แค่ 40% ของจำนวนยอด
ก็จะได้ 1.932
แล้วเราก็มาเข้าสูตร สูตรก็คือ พื้นที่ของทรงพุ่มบวกกับเศษ1/2ของความสูงต้นมังคุดที่วัดเมื่อกี้ แล้วก็คูณกับผลผลิตต่อตารางเมตร ก็จะเป็น 28.26 ตารางเมตร
บวก
บวกกับเศษ1/2ของความสูง
เมตรครับ
4
4
ประมาณ4เมตรนะ
เมตร
แล้วก็คูณ 1.932
ต่อตารางเมตรเมื่อกี้ที่เราคำนวณแล้ว ได้กี่กิโล
58.46 กิโลต่อต้นค่ะ
ต่อต้น
โอเค อันนี้ก็คือผลผลิตต่อต้น
ผลผลิตต่อต้น
เนาะ เดี๋ยวเสร็จจากต้นนี้เราเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นให้ครบ ซึ่งเราจะใช้กี่ต้นนะตัวอย่าง
15 ต้นค่ะ
15 งั้นเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นต่อปะ
ได้ค่ะ
แต่ต้นนั้นนะ
ต้นไหนคะ
ต้นไหนดีพี่เอ็กซ์
ไปเนี่ยต้นนี้ครับ
โอเคค่ะ พี่เอกคะหลังจากที่เราได้ข้อมูลตรงนี้ค่ะเราไปทำอะไรต่อล่ะคะ
ตรงที่เราทำอยู่ตอนนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับที่จะเข้ามาทำการสุ่มเก็บข้อมูล
และเก็บข้อมูล
ในการทำประมาณการผลผลิต เพื่อเป็นข้อมูลของสำนักงานเกษตรจังหวัดเป็นข้อมูลของอำเภอนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำข้อมูลนี้เข้าสู่ที่ประชุมของจังหวัดเพื่อจัดทำเป็นข้อมูลของจังหวัดก่อนที่จะนำข้อมูลของจังหวัดที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยส่งเข้าที่ประชุมของเขตเพื่อให้ข้อมูลประมาณการผลผลิตเนี่ยเป็นประมาณการผลผลิตในระดับภาคต่อไปนะครับ
อืม
ซึ่งหลังจากเขต ก็จะทำอีกประมาณ 2-3 ครั้งก็จะนำข้อมูลนี้นำเข้าเสนอต่อ Fruitboard ต่อไปนะครับ
วันนี้ทำงานช้าไปไหมหรือว่า คำนวณถูกไหมหรือ
<laughs> มีคำนวณผิดบ้างค่ะช่วงแปลง มังคุดเมื่อกี้
อ๋อมันเลยช้า
คำนวณข้อมูลมันสับสนนิดหน่อย
เพราะว่ามันมีขั้นตอนซับซ้อนกว่าทุเรียนนิดนึงค่ะ มันก็เลย จำผิดจำถูก
นับ
มันต้องนับยอดอะค่ะ
ยอดแล้วก็คูณแต่ละยอดน้ำหนักอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขั้นตอนเหมือนก็จะเพิ่มมาอีกประมาณขั้นตอนหนึ่ง
ใช่เหมือนมีเพิ่มมาจากทุเรียนอีก
เธอถึงไหนแล้วอ่ะมีอะไรให้ช่วยเปล่า
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว
โอเค นะสู้สู้ นะสู้ตาย
ส่งข้อมูลให้สสก3เรียบร้อยจ้ะ
เยี่ยมมาก นี่แหละเขาถึงว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
เย
เย้
้
เมื่อกี้คือ
เราส่งข้อมูลให้สสกที่3ค่ะ
เพื่อที่เขาเนี่ยจะเอาไปรวบรวมข้อมูลเป็นระดับภาค
ภาค
แต่ละภาคก็จะส่งข้อมูลมาที่ส่วนกลาง เพื่อที่จะเอาเข้าการประชุมฟุตบอลนี้ค่ะ
นี้ค่ะ
ที่มาพยากรณ์สองส่วนสองแปลงเนี่ยถือว่าประสบผลสำเร็จ
ค่ะ ถือว่าสำเร็จลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ คิดเองเอาเอง ก็ไม่ได้คาดหวังถึงขนาดที่แบบว่าเอ้ยเราจะต้องแบบ ลำบากขนาดนั้นยังไงแบบว่าเราเข้ามาเราก็มีแบบว่าพี่ๆที่พร้อมจะให้ความรู
ความช่วยเหลื้อ
ใช่ให้ความช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนแรกที่ยังไม่ได้มาเราก็คิดเยอะหน่อยเพราะว่าเราไม่เคยเพิ่งจะเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้ามาหาเจ้าของสวนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาถึงก็มีพี่สราวุธเป็นคนพามาก็รู้สึก สบายใจ
คิดว่าถ้าไปที่อื่นก็ จะทำได้ไหมหมายถึงว่า
น่าจะทำได้ดีกว่าครั้งนี้ค่ะ
พร้อม
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกไงคะ ปะงั้นเราก็ไปลาลุงดำกันเถอะ
โอเคจ้ะ
พวกหนูก็ต้องขอขอบคุณพี่ดำเป็นอย่างมากนะคะ ที่ให้พวกหนูได้เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลแปลงพยากรณ์ของมังคุดในวันนี้ค่ะ
ลุงก็ต้องขอขอบคุณทางหนูๆมากกว่านะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาปรับใช้กับสถานการณ์ในสวนก็คือไม่ถึงว่า ลุงก็ได้ความรู้ใหม่ๆนะก็คือมาใช้ในสวนในเรื่องของ การผลิต ได้ความรู้ใหม่ๆเอามาพัฒนาแล้วก็จะนำไปต่อยอดแล้วก็แนะนำชาวสวนต่อไปเรื่อยๆก็คือทั่วๆไปคือในส่วนตรงนี้ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็คงจะต้องขอลาลุงดำนะครับเดี๋ยวน้องๆจะต้องเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ
ครับ
เดี๋ยวหนูกลับมาหาลุงดำใหม่นะคะ
โอ้โหโอเคมายินดีต้อนรับเสมอไม่มีปัญหา
ไว้รอมังคุดออกลูกหนูจะมาค่ะ
ได้ ไม่มีปัญหา
จะกลับมากินมังคุดกันที่ย่า
นะก็คือได้ ก็ยินดีต้อนรับนะทุกคนไม่มีปัญหาได้นะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้โอเคครับ